วันนี้ผมรับมอบอำนาจจากพี่หนุ่มนะครับ มาฟ้องคดีคุณปูครับ
เป็นคดีอะไรคะ
เป็นคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาครับ คดีนี้เนี่ยฟ้องเอาไว้คดีนี้เป็นคดีที่3คดีนี้มีทั้งหมด 10 กรัม 3 คดีเนี่ยรวมประมาณ 24 กรัมครับ แล้วจะมีเพิ่มอีก 2 คดี ครับ
โอ้ยก็เป็น5คดีเลยเหรอ
5 คดีครับ
เอาคดีแรกก่อนคือคดีนี้
คดีแรกเนี่ย
อันนี้หมิ่นประมาทเป็นเรื่องอะไรเอ่ย
หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาถ้าดูจาก Facebook ของเขาอะนะครับเขาโพสต์ด่าพี่หนุ่มมาตลอดเลยนะครับ ผมเนี่ยเก็บข้อมูลมาน่าจะประมาณเดือนมิถุนา
ของปีนี้อ๋อ
จนถึงปัจจุบันปีนี้จนถึงปัจจุบันนะครับโพสต์ต่อเนื่องนะครับ แต่ดูสิครับพี่หนุ่มเขายังเงียบอยู่เลย
อ๋อ
พี่หนุ่มไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ายังไม่หยุดคดีก็จะมีเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะฟ้องใหม่อีก2คดีครับ
สามารถบอกได้ไหมว่าข้อความไหนที่พี่หนุ่มรู้สึกว่ารับไม่ได้เนี่ยหมิ่นประมาทชัดเจน
โอ้ทุกข้อความอะครับ
ทุกข้อความเลย
ทุกข้อความเลยทั้งไม่ว่าจะเป็น มีเมียน้อย ลูกเมียน้อย เจ้าพ่อสื่อศาลเตี้ย แล้วก็ว่าไปถึงภรรยาคุณเมย์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ไปสาปแช่ง นะครับ แบบนี้แล้วก็กล่าวหาเรื่องรายการ แล้วจริงๆที่เขาไปสัมภาษณ์ ที่ไปยื่นหนังสือที่คณะกรรมาธิการรัฐสภาเขาก็รับทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็เป็นพี่หนุ่มกรรชัย
อืม
นั่นแหละครับ
อืม
อืมอย่างวันนี้
ที่ทางการไต่สวนวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ผมไต่สวนไปศาล สืบพยานผมรับมอบอำนาจเบิกความแทนพี่หนุ่มเรียบร้อยศาลนัดฟังคำสั่ง 26 ธันวานี้ครับ
อ่า
6 ธันวา
26 ธันวานี้ว่าจะสั่งรับคดีไว้ไหม ครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยศาลท่านสั่งรับคดีไว้คดีหนึ่งแล้วครับ
อ๋อ ซึ่งเป็นคดีอะไรคะ
หมิ่นประมาทเหมือนกันครับ
เหมือนกันแต่ว่าคนละประเด็นที่พาดพิง
ใช่ เป็นเรื่องราวต่อเนื่องเดียวกันแต่คนละกรัม
คนละกรรม เอาเรื่องราวตัวนั้นเดียวกันของเรา
คนละกรัมทั้งหมดเนี่ย3คดีที่ผมฟ้องไปอย่างที่ผมเรียน 24 กรัม อีก 2 คดีเนี่ยผมว่าได้ประมาณอีกสัก 15 กรัม
อืม
โอ้
เกือบ 30-40 กรัมอะไรนะ
ปัจจุบันหยุดหรือยังครับ แนวโน้มปัจจุบันนี้เขาหยุดหรือยัง
ผมเชื่อว่าถ้าเขาหยุด ก็น่าจะไม่มีคดีเพิ่ม
นะ
อืม
แสดงว่าถ้าเกิดเขายังต่ออีกเรา
อย่าง
พี่
ก็ไปต่อเหมือนกัน
ไปต่อเรื่อยพี่หนุ่มบอกว่าไปต่อเรื่อยๆ
อืมอย่างทีท่าวันนี้เขาเป็นยัง
อย่างวันนี้พี่หนุ่มมีฝากอะไรพิเศษมาไหม
พี่หนุ่มไม่ได้ฝากอะไรพิเศษครับเพียงแต่ว่า ผมก็มาทำหน้าที่แทนพี่หนุ่มนะครับแล้วก็พี่หนุ่มแกไม่ตอบโต้หรอกครับ
อ๋อ
แกไม่สนใจหรอกครับ
อืม อ่า
แกใช้สิทธิตามกฎหมายเลยแกบอกผมว่าเดินตามกระบวนการเลย
อ่า
ครับ
ทีท่าวันนี้ของคุณปูเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็เป็นเหมือนเดิมเขาอะฮะ
ท่าที อืม
เขาก็ ไม่รับ
ไม่สลด
ไม่รับ คือไม่อย่างเดียวฮะของเขา
ไม่ยอมรับหมายความว่าไม่ได้หมายถึงพี่หนุ่ม
เขาไม่รับว่าไม่ได้หมายถึงพี่หนุ่มเขาโพสต์ระบายความรู้สึกอะไรของเขานี่คือที่เขาเป็น
แสดงว่าสิ่งที่เขายืนยันในห้องพิจารณาคดีก็คือ เป็นการโพสต์ระบายความรู้สึกส่วนตัวแต่ไม่ได้ยอมรับว่าหมายถึงพี่หนุ่มกรรชัยนะ
เขาบอกแบบนั้น ใช่เขาบอกแบบนั้นแต่ในทางกฎหมายมันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ
อ่า
ในทางกฎหมายไม่ใช่แบบนั้นก็เดี๋ยวให้ศาลท่านพิจารณาจากพยานหลักฐานครับ
แล้วจุดที่จะเชื่อมโยงกันได้ว่าเขาหมายถึงพี่หนุ่มอะค่ะมันมีจุดตรงไหนที่เราสามารถตรงนี้มาโต้แย้งกันได้อะค่ะคุณทนาย
ถ้าผมบอกเขาก็รู้เขาก็ระวังสิครับ
อืม
ถูกไหมฮะถ้าผมบอกเขาก็รู้เขาก็ระวังสิครับ
ก็คุณทนายก็เลยไม่สามารถพูดออกสื่อได้เนาะ
อย่างนั้น ใช่แต่ผมก็เก็บข้อมูล
อย่างที่บอกเมื่อกี้ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี่คือว่าเขาก็เคยออกไปสารภาพแล้วว่าจริงๆแล้วเรื่องที่โพสต์ก็คือ
ก็ทุกสิ่งอย่างที่เขาสัมภาษณ์ที่เขาพูดน่ะมันวนกลับไปหาเขาหมดนะครับ
อืม
ครับแล้วมันก็มีตัวอื่นที่มันเชื่อมได้นะครับ
คือนายมองในแง่ของนักกฎหมายอะเนาะ
ครับ
การที่เขาไม่ยอมรับ มันเพราะอะไรคะเหตุผลเพราะอะไร
ก็กรณีถูกฟ้องเป็นจำเลยก็ต้องไม่รับไว้ก่อน
อ่า
ถ้ารับก็เสียเชิงมั้งฮะ
หรืออาจจะพ่ายแพ้มีผลในการตัดสินอย่างนี้หรือเปล่า
ก็แบบนั้นเขาก็ต้องให้ทนายเข้ามาต่อสู้คดีนะครับแต่สุดท้ายศาลท่านจะพิจารณาเองเพราะว่าข้อความทั้งหมดถ้าผมว่าทุกคนฟังนะอ่านดูเนี่ยรู้เลยว่าหมิ่นประมาทไหม
อืม อืม
คือมันหมิ่นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ยืนยันใช่เป็นตัวพี่หนุ่มไหม
อืม
นะครับก็ต้องจับความเชื่อมโยงเพราะศาลท่านก็เคย มีคำวินิจฉัยในแนวฎีกาเอาไว้แล้วนะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องของพยานหลักฐานที่ศาลท่านจะนำมาพิจารณาครับ
นอกจากฟ้องแล้วพี่หนุ่มยังจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายอะไรไหมคะมีฟ้องแพ่งไหม
พี่หนุ่มเขาไม่เรียกหรอกครับเงินนะฮะ จะมีหรือเปล่าล่ะครับ
อุ้ย
พี่หนุ่มเขาไม่ฟ้องเรียกเงิน ติดคุกอย่างเดียวครับ ติดคุกอย่างเดียวแล้วก็ในทุกๆคดีถ้าศาลรับคดีมีมูลเนี่ยผมจะใช้สิทธิตามกฎหมายในการยื่นคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวทุกคดีครับ
อืม
โอ้อันนี้คือธงที่เราตั้งไว้ไม่มีใจอ่อนไม่มีเปลี่ยนใจ
ก็คือ
พี่หนุ่มไม่ใจอ่อนหรอกครับโอ้โหด่าแกมา 3-4 เดือนทุกวี่วันไปถึงภรรยาไปถึงครอบครัวผมว่ามัน ไม่ใช่คนปกติที่เขาทำกันนะคนเรามันจะโกรธแค้นอะไรกันได้มากขนาดนั้นนะครับ
ถ้ามีแบบคุณทนายอยากจะพูดอะไรถึงเขาไหมแง่ของนักกฎหมายเราแบบอาจจะ แนะนำเขาในด้านไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อย่าใช้ทนายเปลืองนะครับหยุดเถอะครับ
ในมุมนั้นน่ะ อืม
อย่าใช้ทนายเปลืองนะครับหยุดได้หยุดเถอะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เข้าหาตัวเองทั้งหมด
อืม
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องดีขึ้นศาล ไม่มีใครสนุกหรอกครับ
อืม
นะครับแล้วเสี่ยงติดคุกติดตารางแล้วลองคิดดูนะครับจากภาพข่าวที่มีเขาจะรอดไหมล่ะ
อืม คำว่าใช้ทนายเปลืองเนี่ยหมายว่าคุณทนายเองก็รู้ว่าพี่ปูเขามีทนายกี่ท่านถูกไหมคะ
ก็ เท่าที่เห็นก็เยอะอยู่นะครับ
อืม
อืมอืม
เขาใช้ทนายเปลืองอยู่ฉะนั้นมันเหนื่อยอ่ะผมว่าหยุดเถอะครับ
อืม
อย่าสร้างคดีให้ตัวเองเลยเดี๋ยวผมว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องดีศาลท่านก็เห็นนะครับว่าคุณฟ้องโดนคดีเยอะๆเนี่ยมันส่อถึงเรื่องของพฤติการของคุณที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายผมต้องพูดคำนี้นะครับอย่าเห็นว่าคดีหมิ่นประมาทเล็กน้อยแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้นะถือว่าคุณไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายคุณเที่ยวด่าได้คนทุกวัน
อืม
ถูกไหมครับ
รอบหน้าพี่หนุ่มจะเดินทางมาเองเลยไหมครับ
ผมไม่แน่ใจเลยครับต้องให้พี่หนุ่มพิจารณาเป็นกรณีไปครับ
อืม
ครับ
อืมแสดงว่าสมมุตินะเราแค่ยกตัวอย่างสมมติฐานถ้าเขาแบบสุดท้ายแล้วก็ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาอาจจะเปลี่ยนใจหลังจากนี้ขอโทษอะไรเงี้ยคดีต่างๆยัง
ให้พี่หนุ่มเป็นคนพิจารณาเองเพราะพี่หนุ่มเป็นผู้เสียหายด้วยตัวเอง
ยังไงคะ อา
พี่หนุ่มถูกกระทบและครอบครัวถูกกระทบเอง
ค่ะ
ต้องให้ทั้งพี่หนุ่มและครอบครัวพิจารณาเองนะครับผมคงพูดแทนพี่หนุ่มไม่ได้
ค่ะ
แต่ก็ ลองนึกดูพี่หนุ่มนะครับกว่าจะมีชื่อเสียงมาได้วันนี้ผมว่าไม่ได้ง่ายนะครับที่แกเดินมาเส้นนี้แล้วมีคนคนหนึ่งมาด่าแกและครอบครัวแกเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ธรรมดาไหม
แสดงว่าเคสนี้ก็กระเช้ากับคำขอโทษก็พี่หนุ่มน่าจะไม่รับ
ไม่รับไม่มีผล
ก้มลงที่พื้นผมยังไม่รู้เลยว่าจะรับหรือเปล่า
เออ โอเค
คดีมีความซับซ้อนไหมครับ
ไม่ซับซ้อนครับคดีเป็นเรื่องปกติก็คือข้อความคุณโพสต์อะไรไปตามนั้นเลยครับ
แนว
อืม
ง่ายๆไม่ซับซ้อนเพียงแต่ผมบอกไม่ได้ว่าเชื่อมยังไง
อ๋อแต่เราเก็บไว้หมดแล้วใช่ไหมคะหลักฐานทุก
ครับ เก็บไว้หมด
อืม
โพสต์โอเค
เก็บเป็นคลิปเก็บมันทุกสิ่งอย่างเก็บทั้งหมดผมต้องทำให้เชื่อมให้ได้ครับไม่งั้นเดี๋ยวต่อไม่ติด
โอเค อ่าโอเค
อ่า ขอบคุณนะ
ตอนที่ว่าเจอกันก่อนที่เข้าไปในศาลน่ะ ได้มีการพูดคุยอะไรกันก่อนไหมคะ
ผมกับผมเหรอครับคุยกับใครครับ
ใช่กับ ทางด้านของทางคุณปูมีปฏิกิริยาอะไรเปล่า
ผมจะไปคุยกับเขาทำไมล่ะครับ
เออ
อ่า
ผมเป็นทนายผมจะไปคุยกับเขาทำไมผมมีหน้าที่เอาเขาเข้าคุกฮะไม่คุยครับ
เออเนาะ
โอเค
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 ขอบคุณครับ